โอเค
ขณะนี้เรากำลังขับเครื่องบินนะครับท่านผู้ชม
โหลดยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
<laughs> อะไร <laughs> เราขี่เครื่องบินอยู่อะ
เออ เพิ่งได้ครึ่งเดียวเอง
เครื่องบินบอกว่ากรุณารัดเข็มขัดตอนนี้กำลังขัดข้องทางเทคนิคอุ้ยจู่ๆก็สั่น
โอเคมาแล้ว
เอาเฮ้ยกับข้าวไปแล้ว <laughs> กับข้าวยังไม่ได้กินเลยบินหนีไปแล้ว เครื่องบินตกแล้ว
อ้าว เองอยู่นู่นเลย
กำลังคัดซีนอยู่
เตือนแล้ว เครื่องบินเตือนแล้ว
เอื้อ
โอ้ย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  เสียงอย่างดังอะเสียงเกมอย่างดังอะ
<laughs> เสียงเกมดังมากเลย อะเฮือ
โอ้ยเสียงเกมอย่างดังเลย
ไม่นะคนป่าเอาลูกไปแล้ว
โอ้ยเครื่องบินตก
อ้าวทางนู้นกำลังตก <laughs> ทางนี้
เอ้ย
มันเอาอุ้มลูกเราไปแล้ว
เราเห็นเองอยู่แดน
<laughs>
อยู่กับไอ้ทิมมี่อะ
โอ้ no เซนเซอร์เลย
โอ้ชิ โอเค
ไปเรา หาฟาร์มเปิดกระเป๋ากันเนี่ย
เออ รัดของรัดของ
<laughs> ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน คืนแรกจะอยู่บ้านแบบกากๆดีไหม
ฟาร์มของเลย เราต้องไปหาน้ำก่อนอะ
<laughs> น้ำไม่เท่าไหร่อะแต่อาหารนี่สิ
อาหารไม่ยากเอาจากคนป่าเลยก็ได้เลย
<laughs> โอ้โหคนป่าเลยอะ
เออ กด L ใช่ไหมเปิดไฟแช็กโอเค
เอ้ยนี่ไงเต็นท์อยู่นี่เต็นท์อยู่นี่
ไหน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 
รุดกระเป๋ารุดกระเป๋า อุ๊ย snack โคตรเยอะเลย
โอ้ยรอด้วยรอด้วย
<laughs> เลิกเปิดใหม่สักทีอะ
<laughs>
โอ้โห ลูกธนูเยอะเหรอ
เออ
อุ้ยลูกธนูล้วนๆเลย
เอาไปไหนแล้ววะอ๋ออยู่นี่หาชื่อไม่เจอ
เราอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งแคมป์
เฮ้ยตรงนี้กระเป๋าเยอะเลยนี่
ใช่กระเป๋าเยอะเลยเอ็งสับเลย อุ้ยเห็ด
เฮ้ยได้แบตเตอรี่
เฮ้ยแบตเตอรี่เลยเออ
ใช่ไหมวะไม่ใช่แหละ เต็นท์สับสับ
<laughs> กระเป๋าได้ลูกธนูมาเยอะเลยว่ะ
ไอ้นี่ใครวะ อืมสับไม่ได้ด้วย
<laughs> อย่าไปกวนลุงแกแกนอนอยู่
เฮ้ยได้หม้อวะ
<laughs> เออหน้าหม้อเลยทีนี้
<laughs> อ้าว
แถวนี้มีอะไรอีกไหม
ไม่รู้วะ เก็บตังค์อะ
เอ้ยเจมเองไปทำลายไอ้สิ่งก่อสร้างที่เองวางไงดิ
เก็บตังค์เยอะๆฮะ <laughs> เอาไว้นั่นแหละ
เราอยู่ตรงนี้เลยก็ได้นะเนี่ย
แคมป์เนี่ย
มีเต็นท์มีแหล่งน้ำเนี่ย
โอ้ย เฮ้ยไอประทัดว่ะ
เฮ้ย ไดนาไมต์เหรอ เจมมาเก็บปลาก่อนเจม
ใช่ เดี๋ยว
<laughs> วิ่งหาอะไรล่ะนั่น
มีอยู่ไหนวะอ๋อ
อยู่นี่อยู่นี่นี่บ่อนี้สามารถกินได้
ไม่เห็นละ อ๋อ
เนี่ยปลาเต็มเลยเอ็งสับเลย โอ้ย stamina หมด <laughs> มันเอาก้อนหินมาทำอะไรได้บ้าง
เอาไว้ใส่หนังสติ๊กอะ
แอก เฮ้ย เดี๋ยวคนป่าโอ้ยใจเย็น โอ้ยจะตาย พัก stamina อยู่แท้ๆโถ่ย โอเค โอ้ยยังจะมีอีกเหรอ โอ้รอดอยู่ มันไปไหนแล้ววะ อ้าวกินเพื่อนกินเพื่อน กินเพื่อนเหรอกินเพื่อนกินเพื่อนกินเพื่อนตัวเองเหรอฮะฮะกินเพื่อนตัวเองกินเพื่อนตัวเองกินเพื่อนตัวเอง จะไปไหนแล้วมานี่ นี่ไง
ทำไม ทำไมมันดูสนุกจังวะ
<laughs> จะตายแล้วเนี่ยสนุกอะไร
แคมป์ไฟแคมป์ไฟ
ครับแคมป์ไฟตรงนี้เลยมาเฮ้ย เอา อะไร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 ตีอัด นี่นะ นี่นะเอาให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตาย และแคมป์ไฟเราไปไหนแล้วล่ะเนี่ย <laughs> ขอวางก่อน เผาเอากระดูกแป๊บ ได้กระดูกเพียบแน่นอนงานนี้ เฮ้ยนก นกมานี่โอ้ย เอ้ยเจมส์เราเจอทะเล นี่แหละหนทางที่เราจะรอด
<laughs>
อยู่ได้กันเปล่า
ไปช่วยสร้างบ้านซะ
แป๊บนึงนะ
อย่าเพิ่งหาทรัพยากร
<laughs> กำลังหาทรัพยากร
<laughs>
เอาเสื้อเกราะปะ
เอา
กระดูกเพียบเลยอ่ะ
เอาหมดแหละ
<laughs> เอาหมดเลย ฆ่านกแล้วได้ขนนกยังไม่พอได้เนื้อด้วย
ทำไมมันสโลว์วะ บักเหรอ
stamina หมดเปล่า
ไม่ เอ้ยซอมบี้เอ้ยไม่ใช่ซอมบี้คนปานมันแห่ใส่เราอยู่เลย
<laughs> แป๊บเดิงแป๊บเดิง
อยู่ไหนวะ เออมันเฮ้อๆใส่เราเนี่ย
มาแล้ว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  โอ้ย
มันอยู่ไหนวะ มืดอะมองไม่เห็นอะ
เอ็งปรับแกมมาไหม
ตรงนั้นเหรอ ไม่ได้ปรับดิ
นี่ไงนี่ไงหลังต้นไม้นี่ไง
มันร้อง อ๋อ
มาแห่แห่อะไรแถวนี้
มองไม่เห็นเว้ย
แห่แห่อะไรแถวนี้
อยู่ไหนวะ
โอ้ย stamina หมดเจ็บ <laughs> stamina หมด <laughs> ลุมสกัดมัน ทุบมัน
ตาย
กฎข้อที่หนึ่งล้มต้องซ้ำ <laughs> ไป fight กับไอชาวบ้านมา
อันนี้มันย่างไม่ได้เหรอ
<laughs> อันใหญ่รู้สึกว่าจะย่างไม่ได้ อ๋อย่างได้นี่หว่าอ๋อไม่ได้
เฮ้ยคนป่ามาคนป่ามาแดนแดน
เอาอีกแล้วเหรอ
เอ๊ะ
พอดีเลย
โอ้ย
มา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 นี่นี่นี่ตบตบเขาให้ตบเขาให้
อืม
ตบเขาให้
ตายมึง
<laughs> นอน
ซ้ำซ้ำ
นอนเลย เฮ้ยเจ็บมันมาอีก
อุ้ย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 มาอีกอุ้ยอุ้ย
<laughs> มันมาอีกหนึ่ง
ตายจะตาย จะตายจะตาย
หิวก่อนหิวก่อนหิวก่อน
ตายแล้วครับผม
เอ็งมียาเปล่า
เข้าบ้านแป๊บ ยาเออมันคืออันไหนวะ เมดิอ๋อนี่ไง
สีขาวๆอ่ะสีขาวๆตัวนั้นเราขอเผาทั้งตัวนะเพราะว่าเราจะเอากระดูก
โอเค ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว หิวแล้ว โอเคโอเค
ตัวนี้หั่นเลย
ได้มาครึ่งหลอดวะ
เอ้ยเจมมาเก็บ ขาให้หน่อย
<laughs> เฮ้ยเอาหาย
<laughs> โอ้ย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  ใกล้เสร็จแล้วบ้านใกล้เสร็จแล้ว ขาดอีก
สะดุ้งเลยเมื่อกี้มามืดๆวิ่งมา
<laughs>
อ้าวไม้ไปไหนหมดวะ
หมดแล้ว <laughs> เอามาใส่หมดแล้ว
เอาหมดแล้วเหรอ
ตัดใหม่
ทำไมเร็วจังวะ
ใส่เร็วไปล่ะ
<laughs>
73แล้วอีกนิดเดียว
โปรปะเนี่ย
82 แล้วขาดอีก3ขาดอีก2 เจม
เนี่ยตีเนี่ย ตีอยู่เนี่ยตีอยู่เนี่ย
เฮ้ยกวาง จะว่าไปหอกเราหายไปไหนวะ
<laughs>
เฮ้ยมันมาอีกแล้วเจม
มาอีกแล้ว อยู่ข้างเราเลยเนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่นี่นี่นี่เอ้ยนี่ฟันตีตีตีหัวมันตีหัวมันจะได้โอ้ยโอ้ยตีกันเองละ
นี่ หืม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 
เฮ้ย
ไม่ให้ครับ เฮ้ยแดนหลัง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 
เฮ้ยมันมาอีกแล้ว เอาปะล่ะเอาปะล่ะ
โอ้ย
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะลุมสกรรมเลย
อื้ออื้อ
ยังไม่ตายเจม
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
นี่แน่ เอามา
เอ้ยเดี๋ยวไอ้ตัวเมื่อกี้อยู่ไหนวะอ๋อนี่
เอาใส่เตาไฟ โอ้โหนี่เราตัดไม้จนเช้าเลยเหรอเนี่ย
<laughs>
อ่ะย่างเท้าแล้วกัน
โอเคต้นไม้ครบแล้วเนี่ย
ย่างเท้าย่างเนื้อเอ้า ไม่นะไฟดับ
เอ้ายังเหรออ๋อโอเคครบแล้ว
<laughs> กำลังย่างอยู่เลยไฟแช็ก ไฟดับเฉยเลย ย่างก่อน
กินน้ำแป๊บ
เราต้องไปหากระดองเต่าวะเนี่ย
เย้เช้าแล้ว
เร่งไฟเร่งไฟ
ใช่
เร่งไฟเร่งไฟ
ผมเมื่อมีไฟกด save แป๊บ
เร่งไฟอ้าวบ้านเสร็จแล้วเหรอ
มา save ดิ
<laughs> host ต้อง save ก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะซดน้ำก่อน
โอ้ย
อ่ะ save โอเค host save แล้วเรียบร้อย กินตีนดีกว่าง่ำ
โอ้ยเจ็บเจ็บ
อร่อย
สร้างอะไรต่อดีวะ ที่เก็บของวะ
<laughs> เออที่เก็บของด้วยก็ได้นะ ไป
เอ่อ
ย่างปลาดีกว่า
water เฮ้ยมันมีอ่างเก็บน้ำด้วยเหรอ
ใช่
อ๋อมันต้องใช้กระดองเต่าอ่ะ
มันต้องใช้กระดองเต่าทะเลอยู่ฝั่งโน้นนะเจมส์เราสามารถไปหาได้นะ
โอเค ได้ได้ได้
เดี๋ยวเรามีบ้านแล้วไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง